ตามที่รัฐบาลได้มอบเงินช่วยเหลือกับ 3 กลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง และในเดือนธันวาคมนี้ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้เร็วขึ้นกว่าเดิม เลื่อนขึ้นมาอีก 2 วัน โดยครั้งนี้จะจ่ายให้ในวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม 2566 ซึ่งจะได้แก่เงินอุดหนุนบุตร เงินเบี้ยผู้สูงอายุ และก็เงินเบี้ยความพิการ ช่วยเหลือคนละ 600 จนถึง 1,000 บาท ดังนี้ เงินอุดหนุนบุตร ซึ่งจะให้แก่เด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปี รัฐบาลเองก็มีการช่วยเหลือครอบครัวที่มีรายได้น้อย เฉลี่ยแล้วไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ซึ่งจะได้รับเงินเข้าบัญชี 600 บาท ส่วนใครที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 จะได้รับเป็นเงินสงเคราะห์บุตร เดือนละ 800 บาท คือรับจากประกันสังคม โดยกระทรวงแรงงานก็จะโอนเงินเข้าบัญชีทุกๆสิ้นเดือน ในส่วนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้ได้ตั้งแต่ 600 จนถึง 1,000 บาท โดยให้ตามเกณฑ์อายุแล้วก็จ่ายตามขั้นบันได อายุ 60-69 ได้รับ 600 บาท อายุ 70-79 ได้รับ 700 บาท อายุ 80-89 ได้รับ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับ 1,000 บาท และในส่วนของเบี้ยความพิการให้ได้ตั้งแต่ 800 จนถึง 1,000 บาท ก็จ่ายตามเกณฑ์อายุ ถ้าหากว่าอายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้รับ 1,000 บาท และถ้าหากว่าอายุมากกว่า 18 ปี จะได้รับ 800 บาท ข่าวดีในคนที่ได้รับเบี้ยสูงอายุและก็เบี้ยความพิการ สามารถตรวจสอบเงินได้ด้วยตัวเอง ผ่านช่องทางออนไลน์ผ่านซุปเปอร์แอปทางรัฐ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทุกที่มีความปลอดภัยได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผู้ที่สนใจใช้งานแอปทางรัฐ สามารถจะค้นหาแล้วก็ดาวน์โหลดแอปผ่านทาง App Store หรือไม่ก็ Play Store จากนั้นก็เลือกสมัครสมาชิก สแกนบัตรประชาชน สแกนใบหน้า ตั้งรหัสผู้ใช้ และก็รหัสผ่าน จากนั้นก็สามารถจะเปิดใช้งานได้ทันที